สวัสดีครับ มาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมา แนะนำการติดตั้ง Driver ให้กับตัว Printer Oki รุ่น Microline 1190 Plus นะครับ การสาธิตนี้นะครับเป็นการ สาธิตการดาวน์โหลด Driver จากอินเทอร์เน็ตนะครับจาก ตัวของเว็บไซต์ของ Oki โดยตรงนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ไม่ควรที่จะ เสียบสาย USB ของตัวปรินเตอร์เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ เราควรที่จะ โหลด driver มาให้เป็นที่เรียบร้อยก่อน นะครับ การโหลด driver นะครับ ก็เริ่มจากเข้าไปยัง Google Chrome นะครับ หรือจะ เบราว์เซอร์ตัวอื่นก็ได้นะครับ search หาได้เลยครับ พิมพ์คำว่า Oki Oki นะครับ Microline 1190 Plus ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า driver สักนิดหนึ่ง นะครับ เราจะเจอนะครับ นะเยอะแยะเลย ที่เราควรนะครับดาวน์โหลด ควรดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ของ เจ้าของผลิตภัณฑ์โดยตรง ในที่นี้นะครับก็คือเป็นเว็บไซต์ของ Oki ไม่ควรที่จะดาวน์โหลด โดยลิงก์อื่นนะครับ นะเพราะอาจจะ เป็นลักษณะของลิงก์ที่ไม่ถูกต้องได้นะครับ เมื่อเราได้ลิงก์นี้นะครับ เราก็กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเข้ามาเนี่ยนะครับ ให้ตรวจสอบความถูกต้องสักนิดนึงนะครับ ว่าใช่รุ่นที่ เรา ต้องการหรือเปล่า ครับในที่นี้ก็คือ Microline 1190 Plus คือถูกต้องแล้วนะครับ หน้าแถบย่อยนะครับ ก็จะมีหน้าแถบย่อย ขึ้นมานะสิ่งที่เราต้องการก็คือ driver และก็โปรแกรมนะครับ ที่จำเป็นเลยที่สุดก็คือ driver นะครับ ถัดมาครับที่ต้องเลือกก็คือระบบปฏิบัติการ ที่ผมสาธิตนะครับเป็น Windows 10 64 บิต ตัวเบราว์เซอร์นะครับตรวจจับอัตโนมัติ จับได้ว่าเครื่องนี้เป็น Windows 10 นะครับผมก็ไม่ต้องเลือก แต่สำหรับท่าน ที่ไม่ขึ้นมา อย่างนี้ ครับ ก็ควรที่จะเลือกว่าเป็น ระบบปฏิบัติการอะไร หากเป็น Windows 7 ก็เลือกเป็น Windows 7 นะครับ โอเคผมไม่เลือกแล้วนะครับ ภาษานะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษา อังกฤษ นะครับ มีไหมภาษาไทย ก็มีนะครับแต่ส่วนใหญ่ driver นะครับจะเป็น ภาษาอังกฤษ ครับ ตรงนี้ก็ไม่ควรเลือก โอเคนะครับ เมื่อเลือกเสร็จที่เรียบร้อยนะครับด้านล่างจะขึ้นเป็น pop-up นะครับก็จะมีทั้ง ขึ้นว่า driver โปรแกรมเสริม นะครับ แล้วก็อย่างอื่นนะครับในส่วนของโปรแกรมเสริม ที่เราต้องใช้เลยนะครับก็คือส่วนนี้ครับ driver นะครับคือส่วนนี้ กดเข้าไปครับเพื่อทำการดาวน์โหลด ตัวอีกสักครั้งนะครับ โอเคนะครับมีการแนะนำด้วย ครับ กดดาวน์โหลดก่อนนะครับ กดดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับรอสักครู่นะครับ เรียบร้อยนะครับ กดได้โดยตรงเลยนะครับอาจจะกดหรือจะกด เพื่อเข้าไปดูอย่างโฟลเดอร์ก็ได้นะครับ ผมกดโดยตรงเลยนะครับ ผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็กดโอเค กดยอมรับนะครับ ในส่วนนี้นะครับ จะเป็นพอร์ตของการเชื่อมต่อ ท่านจะต้องเลือกเป็น USB นะครับ ยกเว้นว่าบางท่านที่ใช้เป็นพอร์ต Parallel นะครับต้องเลือกเป็น LT นะครับ LPT นะครับ นะฮะแต่ถ้าท่านเป็น USB นะครับท่านต้องเลือกข้อนี้นะครับ หากท่านเลือกเป็นข้ออื่น จะใช้ไม่ได้ นะครับ โอเคนะครับ เลือกเป็น USB นะครับเลือกก่อนแล้วก็กด next ครับ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ให้เสียบสาย USB เข้าไปครับ เมื่อเสียบสายนะครับ มันก็จะเสร็จเลยนะครับ ก็มีข้อความขึ้นมานะครับว่า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กด Finish ได้เลยครับ ไปตรวจสอบกันครับว่า Driver มาหรือยังนะครับ กด Start นะครับ กด Setting นะครับ กดเลือก Device กดเลือก Printer นะครับ เรียบร้อยนะครับ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้ง Driver ให้กับตัว OKI นะครับ Microline 1190 Plus นะครับ อย่างที่ผมแนะนำนะครับว่าไม่ควรที่จะเสียบสายก่อนนะครับ เพราะสำหรับบางเครื่องเมื่อเสียบสายแล้วก็อาจจะมี driver ขึ้นมาอัตโนมัติ ซึ่งอาจจะทำให้มีปัญหา โอเคนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับการติดตั้ง driver ให้กับตัว OKI Microline 1190 Plus นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ สวัสดีครับ